สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะเช้านี้เราก็มาตุ้มโฮมด้วยกันนะครับผมอยู่ที่ร้านสมพรปากนะครับ มีหน่อไม้นะครับเห็นบอกว่าชาวบ้านสันติสุข นำมาให้เมื่อวานนี้นะฮะ ก็มีชะอมที่ผัก ผักสดๆนะจากหลังบ้านนะครับผมนะมีต้มปลานะฮะมีน้ำพริก อืม แล้วกำลังต้มไข่ด้วยใช่ไหมครับ สุกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวกระดาษมา
กระอ่อยกระทิชู่
เออนี่เออนี่ก็ใช่ ไข่ดาว
ส่วนแอนก็กินผัดผักบุ้งอืมกับน้ำพริกเจ
ผักบุ้ง แล้วก็น้ำพริกปลาร้าจ้ะ
ปลาร้าเจ
จ้ะ
มา
โอ้ไข่ต้ม ลืมช้อนช้อนช้อน
ไม่ไม่เคยกิน
ไอ้
ไม่เคยกินก็ไม่กินไม่กินเลย
ไปทางพุ่น
อะไรไม่เคยกินอะไร
ผักกันจอง
แต่ว่าอยู่สุรินทร์ไม่มีเนาะ
ไม่มี ผักหลายอย่างที่กินที่เนี่ยที่สุรินทร์ไม่มี
เมื่อวานแอนเปรี้ยวให้กินแล้ว พอดี มันพอดีมันดมกลิ่นไปมัน มันไม่กิน
ไม่ชอบนะ
เออมันมันไม่
เราลูกทุ่งที่นี่
เหมือนเสือน่ะมัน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 ไม่กินทุเรียนไง
ของอะไรไม่เคยกินเราก็ต้อง
เออใช่เราไม่กินทุเรียน
อืม มันก็มีความรู้สึกงั้นอ่ะ
นะฮะแล้วก็ฝากกิจการใหม่ด้วยนะครับผมพริกป่นคั่วเตาถ่านนะครับ
อืม
อืม อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นไซส์ห้าร้อยกรัมนะครับผมนะร้อยแปดสิบบาทนะฮะห้าร้อยกรัมนะครับ
เสือจะเอามากินกับข้าวกับไข่นะมัน
อืมเวลาไม่มีกับข้าวเราก็เอาพริกป่นคั่วเตาถ่านเนี่ยคลุกข้าวใส่น้ำปลาใส่ผงชูรส
คลุกเลยนะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย
นะฮะอันนี้ก็ นะแบ่งไว้กินที่บ้านหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาเหลือเอามานะฮะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว แอดมินมาแล้ว
ศูนย์เก้าเก้าหกเจ็ดหกสี่สองสามห้านะฝากด้วยนะศูนย์เก้าเก้าหกเจ็ดหกสี่สองสามห้า
อ่ามามามา อืม
รดน้ำไม่แห้งไม่แห้ง
เล่น
มา
โทรศัพท์นะ มันคือเจอยู่กับปังอะไรยาไปวะ
มาจ้า
อืม
หมกปลาหมกปลาหมกปลา
กินข้าว
หมกปลาคือ ปลาต้มแต่ว่าใส่น้ำน้อยๆงี้บ่
เออหมกหม้อเราไม่ได้ไม่ได้ห่อด้วยใบตองไง
อ๋อหมกในหม้อ
เออใส่น้ำน้อยๆอุจุแล้วก็
พระดาไปเอาอี
ก็สะดวก
เอาคืออะไร
ไปเจ้ามาที่ป่าเลยนะ
ใช่ไหม
บ่ยังอยู่บ่
นั่งมันไม่ถึงเดียว
อืม
หน่อไม้น่ากินมากนะ
อร่อยมากเลย
หมดแล้วบอกไว้ตรงไหน
อืม เป็นหน่อไม้ที่ ก้านเขาเรียกอะไรลำเนาะลำใหญ่
อืมลำลำใหญ่
ไม้เลี้ยงไม้เลี้ยง
อืม เป็นหน่อไม้เลี้ยงนะคุณผู้ชมนะ
อืม
อือหือ
นะจ้องค่ะลุง
อืม
อืม
อืมดู
น้ำพริก กะปินะฮะฝีมือของ ป้าไทยบ้านนะครับผม
อืม
อันนี้คือผักอะไรอีกเนี่ย หอมบ่
หอม
ผักอะไรล่ะ
ผักแป้น
ผักแป้นบ่
ผักแป้นท่าน
อืม
ต้นหอมครอบครัวใหม่
นึกว่าผักเออต้นหอม
ผักแป้น
เป็นผักแป้นนะฮะ
นี่ผักแป้นแล้วก็พริกหนึ่งเม็ดรับรองว่า
ซีดซีดแหละ
รับรองว่าทิศเลย
ก็คือเอาเอาเอาพริกใส่ในผักแป้นงี้เหรอ
เออนั่นแหละ เอาเขียวๆอ่อนๆนะอย่าเอาแก่นะ
อื ม โอ้โห อันนู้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 นเออ
โอ้โหดูเคี้ยวนะคะ ถ้าฟันดีก็
ไข่ไม่สุก
อือหือ
คงจะ ดีนะ
เหมือนกินวาซาบิอ่ะ
ตัวไม่เออมันไม่สุก
ใครตัวเองมาซุก
เหมือนกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะมันซ่าขึ้นหัวไง
ไม่สุกไม่สุกตัวนี้นะไม่สุกก็ตัวเดียวเนี่ยตัวอื่นสุกหมด
แซ่บแซ่บแซ่บมกฟ้ากับ
อือหือ
หมดแล้วบอกจะมอบอกประดา
ยังยังยังอีกเยอะ
ถ้าเขาจะมอน่ะ
นี่นี่ตักมาแล้วนี่
อืม
ไม่ได้ไข่
ไว้ใกล้ๆเสือก็ได้ปะนะ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวมันจะกินมันจะเคี่ยวมันจะกิน
ไม่บอก
ไว้เออไว้ใกล้ๆเออเสือจะได้เอากะละมังรวบมาเสือ
อ่า ว้า
อืม
โอ้มีน้ำตกอยู่ใกล้ๆเราด้วย
เป็นเป็นพริกขี้หนูที่เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เม็ดเดียว
พริกขี้หนูสวน
อืม
ดับเลยแหละ
จะให้มันลองลง
อือหือเอาลองดู ตื่นเลยอ่ะ
มันไม่ต้องเอาเสื้อจับเอาเลย
ได้ก็ตกจำได้แล้ว
อืม
อยากได้ไข่
อืม
อ่ะ อืมวาง
อืม
มันรั่วนะมันรั่ว
น้ำตกวางน้ำตก
หลังน้ำตก
มันมีอีกหรือเปล่า
เอาไปนู่นเลยไปนู่นเลยไว้นู่นเลย
เดี๋ยวใหม่
นี่ต่อไปแบบนี้
อืมไว้ข้างล่างเลย
ข้าวเหนียวไม่ได้เพิ่มกินบ่ เอาไว้กันติดไว้กัน มันไม่สุกแต่ยังไม่เอามา
มันตัวใหญ่กว่าหมูเดียว
เอาเสือ
อืม
ต้มไก่ใช่ไหม
สองไม้สองมือนะคะ เอฟ ซี
อืมน้ำพริกกะปิก็แซ่บ
อืม
อร่อยมากเข้ากับไอ้หน่อไม้ต้มพอดีเลย
ตัวนี้มันใหญ่มันไม่สุก
ก็ใช่
ลงตัวเนาะ
เขาบอกว่าอืม
มาพี่กะปิลงตัว
ตัวมัน
ลงตัวกันมากเลยนะคุณผู้ชม
น้ำพริกกะปิจะมีดอกไม้แล้วก็ทอดชะอมใส่ไข่นะ
ตอนนี้ก็ เรียกช่างดำมาแล้วนะฮะแต่ช่างดำยังเคลียร์ร้านยังไม่เสร็จนะฮะ
โดยหน่อไม้นะคะ นี่หน่อไม้นี่โอ้โห
มันใจแข็ง
ทั้งหอมทั้งหวาน
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะหาผัก
นี่ดิ
นี่นั่นแหละ หาผักนี่แหละ
เจอน้ำพริกกะปิเนาะสุดยอดเลย
มันน้อยเกินไปก็กิน เอ้าก็เข้าเขาให้แค่นี้เนาะ เข้ากล้องเก้าบาท
อืม
เขาส่งสามสามกล่องห้าสิบ
อร่อยอร่อย
ไปขายกล่องละยี่สิบได้กำไรสิบบาท
น้ำพริกกะปิเนี่ย สุดยอดเลยเข้ากันได้กับหน่อไม้ต้ม
แต่ปลานิดก้างมันจะเยอะนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ต้องกินให้ดี
อืมเยอะ
เวลากินเนี่ยต้องตั้งใจมากนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ๆรู้ไหมไปเก็บตรงไหน
ก้างมันเยอะ
อืม
อื มจะอังวิจารณ์
อืม ก้างก็คือจะเอิงนะ เอฟ ซี
อืม
จะเอิงเจริญ
ก่อนที่เสือจะทำลาย
อืม ปลาบูมันมีก้าง
อันไหน
อืม
อ๋อที่ที่คางยาวๆนี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่ปลาหมอคางดำเหรอ
อืม
จะมาปลาหมอคางดำค่อยดูแล้วมันกินกุ้งเขาหมดเป็นตันตันสองตันสามตันสี่
ใช่
เหรอ
ตันเลย
ไอ้น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมไปดูแล้วแบบอื้อหือสุดยอดเลยเนาะ
มันเป็นยังไงเขายังไม่เคยเห็นเลยนะ
อย่างนี้
ไอ้ตัวผู้เนี่ย หลังจากที่ตัวเมียท้องใช่ไหมตัวเมียก็จะเอาไข่ของตัวตัวของตัวแม่เนี่ยมาให้ตัวผู้เนี่ยอมเอาไว้ในปากจนกว่าจะฟักเป็นลูกออกมา
อืม อืม โอ้แล้วมันจะได้กินอาหารไหมเนี่ย
มันไม่กินยี่สิบกว่าวันมันจะไม่กินเลยมันจะอิ่มก่อนที่มันจะไปอมไข่ไว้อ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยเนาะคือมันฟักไข่เนาะ
อืม
มันอิ่มเพราะอะไรมันกินกุ้งเขาหมดเป็น
มันกินให้อิ่ม
อ๋อมันกินไว้ก่อน
ตัน
อืม
อืม
ๆเขาบอกว่า
น้ำเน่ามันก็อยู่ได้
อืม
น้ำเสียน้ำอะไรยังไงมันอยู่ได้หมดเลย อือ
ก็สุดยอดนะถือว่ามันฟักไข่เนาะ
ต้องถือว่าสปีชีส์นี้มันเก่งเนาะ
อืม
ต้องให้คนเก่งๆคนฉลาดเอาไปพัฒนา
เขาเรียกปลาหมอ
อืม
ฮะ
เอาไปพัฒนาไปไปทำยังไงดีอะไรอย่างงี้เนาะ
ไปยังไม่เขาเอาใส่
ให้มันเกิดประโยชน์อ่ะ
เขาใส่รถกระบะไปทิ้งอ่ะเป็นรถกระบะเลยอ่ะ
อืม
นอกก็กินได้ไหม
บะได้ปลาหมออ่ะมันก็เหมือนปลาปลานิลปลานิลตัวเล็กอ่ะ
อืม
ขอขอน้ำพริกกะปิหน่อยครับ ว่าชมชมลืมเห็นชม
เอามาทำปลาแดดเดียว
ใช่
เนาะ เอามาทำปลาร้า
ต้องให้พวกแบบพวกที่เขานักวิจัยนะไปพัฒนาสายพันธุ์มันไปไปทำอย่างอื่นนะแบบ ไปผสมพันธุ์ไปทำอะไรให้มันเป็นปลาอย่างอื่นที่มัน
มันมีมานานแล้วนะ ในสวนกุ้งแต่มันไม่มีเยอะขนาดนี้
อืม
แต่ตอนนี้มันมีเยอะเกินเขาก็ออกมาเรียกร้อง ให้รัฐบาลมาช่วย
ไข่เป็นร้อยร้อยตัวเลยอ่ะมันอุ้มมันอมไว้ในปากตัวผู้น่ะสุดยอดจริงมันเสียสละขนาดไหน
อืม จนกว่าลูกมันจะเป็นตัวเนาะ
จนแบบเป็นตัวแล้วออกไปหากินเองได้
อืม อืมต้มหน่อไม้ก็อร่อย
ใครอยากมา
แกงชะอมก็อร่อย
อยากมาผัดกะเพรา
น้ำพริกกะปิก็อร่อย วันนี้กับข้าวอร่อยหมดเลย
กินแบบนี้อ่ะไม่อ้วน
อืม
อืม
คือมื้อไหนยังให้ไปกิน
ไม่อ้วนนะ
แต่
หมกปลาก็อร่อย
กินผักแล้วก็มีปลาเสริมเป็นโปรตีน
อืม ครับ ไข่ขาว
แล้วก็มีไข่อีก
อืม
ไม่อ้วน
เห็นแกงผักแล้วคิดถึงป้าสวนผักนะ เนี่ยลุงก็ชอบกินแบบนี้
ชะอมสวยมากเลยอ่ะดูดิยอดชะอม เอฟ ซี งามจริงๆนะฮะ
หมกปลาด้วยเนี่ย
เขาจะไม่เลือกใครยืมหมู ถ้าไม่ไปเยอะมันเป็นลำๆมัน
จักแล้ว
เขาคงเป็นหมัก
หมักหมักคูณ หมักคูณ
กันมาเงือกกับไข่ปีงเขาอีนั่นเลยจะปีงได้ไข่มีออกกัน
อ่า
เอ้า
นี่เลยเขาคือปรุง
ไม่ได้มิ่งไม่ได้
เอาเจาะออกมาก่อน
ไม่ใช่ มันมีสลิงดูดไข่ออก
อืม
ผสมผสมกันแล้วเขาก็
เอาเข่าไปใหม่
เอาเข้าด้วย
เหรอเอาสลิงสีเข้าไปอีกบ่
เออ
โอ้
คือเขาเจาะเจาะเจาะแล้วก็
ก็เลยถามเขาที่เจ้านี่แล้วยังปีงเนี่ยมันยังมีไหลอ้อความโง่ของก้อย
อ๋อนึ่งก่อน
ไม่ใช่โง่เราไม่รู้
เราไม่รู้ขั้นตอน
อืม แต่เมื่อก่อนอะใช่ย่า ก่อนที่เขาจะพัฒนาเป็นสลิงอะ เขาก็ใช้วิธีนั้นแหละ ลุงก็จะใหญ่หน่อย มากินข้าวก่อน
เขาบอกเขาเปียก
ปรับน้ำก่อนเหรอ
เขาพัฒนา
เขาทำห้าสอเขาบอก
อืม
สะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัย
อย่ามาจมนะ
ท่องได้
วายกัน
อยู่โรงงานมาเป็นสิบปีท่องได้
อืม
เออเฮ้ย
ให้ท่องเหรอ
วันนี้
ทำห้าสอทุกเช้า
ไม่ได้
โรงงาน
ไม่ได้ให้ท่องแต่ว่า
อะไรนะ
ให้ท
อะไรนะ
เผ็ดเผ็ด
อะไรนะ อะไรนะ
สะสาง
สะสาง
สะดวก
สะดวก
สะอาด
สะอาด
อุ้ย เอฟ ซี มา
ถูกสารสะและอะไรอีก
สร้างนิสัย
ค่อยยังไม่รู้เลยนะค่อยเพิ่งได้ยิน
สะสาง
พ่อลุงยังเรา
อืมค่อยได้ยินลุงว่านี่แหละค่อยไม่รู้นะ
สอห้าเขาเรียกว่าสอห้าสอห้าสอห้า
ถ้าใครที่เคยทำงานโรงงานมาจะจะได้ยินคำนี้ประจำทุกวัน
ำทุกวันเสาร์
ค่อยก็เคยทำอยู่นะแต่ค่อยยังไม่ได้ยิน
แต่จำไม่ได้
อืม
โรงงานกอแก่ทำทุกวัน
โรงงานเขามีหมดเลย
ไม่นานนะพี่กะปินะ
มันพี่เบิ้งให้ข่อย
นิดเดียวนะ
พ่อลุง
อ๋อโอเคตักเองก็ได้
เราไม่ได้ทำงานโรงงานอ่ะ เราไม่รู้
โอเค
เราทำงานแม่บ้านไทยประกันชีวิต
แม่พีปิดให้ค่อยหน่อยเด้อแม่พีเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่มี
ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปครับ
ครบยังความพิเศษ
ธนาคารตรงนั้นเนาะ
ไม่มีอะไรเลย